ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับฮานอยสองตัวนะครับ เด่น เน้นรูดนะครับ ในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับ ในงวดวันที่ สิบสี่ นะครับ เมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้เด่น แปด กับ ห้า ไปนะครับ ก็เข้าทุกนอยนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับ ที่วิ่งรูดห้านะครับ ห้า ก็เข้าแต่นอยแรกเลยนะครับ เข้านอยแรกพิเศษนะครับ ห้าสี่ นะครับ รอบปกติ ศูนย์ห้า นะครับ รอบ วี ไอ พี ห้าแปด นะครับ ก็เข้าทั้งสามนอยนะครับสำหรับตัวเด่นห้านะครับ สำหรับตัวเด่นแปดนะครับ ตัวเน้นนะครับก็เข้าห้าแปดนะครับ ในรอบ ในรอบ วี ไอ พี นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พี่น้องที่โชคดีนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ เลขเด่นเน้นสองตัวนะครับ เน้นวิ่งรูดนะครับ ในงวดวันที่สิบสี่นะครับ เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ คือเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ เน้นนะครับ วิ่งรูดนะครับ เด่นเจ็ดนะครับ ก็จะมีนะครับ เลขสองตัวนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขสองตัวนะครับ เด่นหนึ่งนะครับ ก็จะมีนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ หกหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขเด่นหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขชุดสามตัวเด่นเจ็ดก็จะมีนะครับ หกห้าเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขเด่นหนึ่งนะครับ ก็จะมีนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีหก หนึ่งหนึ่งนะครับ สามเก้าหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขชุดสามตัวนะครับ ครับผมผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับ สำหรับหวยฮานอยนะครับ วันที่สิบสี่นะครับ เลขเด่นนะครับ เน้นเจ็ดกับหนึ่งนะครับ เน้นวิ่งรูดนะครับ เด่นเจ็ดสองตัวก็จะมีศูนย์เจ็ดนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับเด่นหนึ่งนะครับก็จะมีหนึ่งศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งนะครับ หกหนึ่งนะครับแปดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขชุดสามตัวเด่นเจ็ดก็จะมีหกห้าเจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขชุดสามตัวเด่นหนึ่งก็จะมีหกหนึ่งหนึ่งนะครับ สามเก้าหนึ่งนะครับ ครับผมก็ขอบคุณนะครับน้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้นะครับก็ขอบคุณครับผมก็ขอให้นะครับ น้องๆนะครับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับมีความโชคดีทุกท่านนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับได้กินหมูกระทะกันทุกคนนะครับได้กินชาบูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ